สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมช่องหนึ่งศูนย์หนึ่งอีสานบันเทิงทีวี เมื่อเช้านี้ผมก็มีโอกาสได้ดู การไลฟ์สด ของสื่อ เอ่ยชื่อเลยครับเพราะว่าเขาเป็นสาธารณะอยู่แล้วก็คือไลฟ์สดของ PPTV ซึ่งมีผู้สื่อข่าวหรือผู้บรรยาย ชื่อเล่นเขาบอกว่าชื่อน้องโพโปเค นะครับ เหมือนชื่อรถยนต์ ยี่ห้อหนึ่งครับ เขาไลฟ์ไปด้วยแล้วเขาเขาเหมือนเขา เขาบอกว่าอย่างนี้ครับเขาบอกว่า ในคอมเมนต์บางคอมเมนต์นะ เขาก็ต่อว่ามาบอกเป็นกลางกี่โมงเขาบอกเป็นกลางทุกๆวันทุกๆวินาทีเลยว่าอย่างนั้นครับ ผมฟังแล้วครับ มันเหมือนปลุกระดมอ่ะ ต้องบอกงั้นครับ มันเป็นสื่อสาธารณะนะ คุณต้องเตรียม เตรียมผู้บรรยายเตรียมผู้ที่จะไปรายงานที่เป็นกลางจริงๆครับ สื่อความหมายเนี่ยครับผมนั่งฟังอยู่ นะครับไม่ว่าจะเป็น คุณคอมเมนต์ถามมาครับ นะ คุณคอมเมนต์ถามมาครับในการที่จะแก้ปัญหา นะครับ แอดมินมันต้องมีครับ ไม่ใช่ว่าคุณเนี่ยเดินไปถาม นะครับว่าจะมาได้กี่โมงมาถึงได้เวลาไหนครับ นั่นเป็นการที่ไม่ลงทุนอะไรเลยครับ คุณออกสื่อเป็นสื่อสาธารณะครับ บอกว่าเป็นค่ายดังเป็นทีวีดัง นะครับออกมาแก้ตัวบอกฟังให้หมดทุกคำครับ บางทีนะฮะ คนเราเนี่ยครับติดตามข่าวบางทีเนี่ยเขาไม่ได้ฟังคุณหมดหรอก นะครับเขาเห็นคุณพูด ในช่วงระยะเวลาที่คุณพูด นะครับเขาไม่ได้ฟังหมดทุกตอนนะครับไม่งั้นเขาจะมารีรันกันเลย นะครับ แต่ผมดูแล้วนะครับ มันเหมือนคุณเอียงข้างอ่ะชัดเจนอ่ะ มันชัดเจนมากครับ จนคนฟังต่างประเทศเขาคอมเมนต์มาครับบอกว่าจะเป็นกลางกี่โมงนะครับ คุณเองก็ออกมาขอโทษนั่นหมายความว่าโดยเจตนาหรือคำพูดของคุณที่พูดไปนั่นนะมันผิดครับ มันสื่อสารให้กับสังคมได้รับรู้มันสื่อสารให้สังคมที่เขาฟังคุณอยู่นั่นนะมีปัญหาครับเขาเข้าใจว่าอย่างนั้นครับ คุณก็ออกมาขอโทษ คุณบอกว่าไม่สามารถที่จะทำให้ถูกใจทุกคนได้ครับ แต่คุณถ้าคุณเป็นกลางจริงๆถ้าคุณรายงานด้วยจรรยาบรรณจริงๆนะครับมันจะไม่เกิดข้อผิดพลาดอย่างนี้คุณก็ต้องไม่ได้ออกมาขอโทษพี่น้องประชาชนด้วยซ้ำไปนะครับ คุณจะเอาพวกอย่างพวกผมไม่ได้นะ พวกผมมันอิสระ นะครับพวกผมมันเป็นเป็นเขาเรียกว่า เป็นสื่อส่วนตัวนะครับ ผมจะวิพากษ์วิจารณ์หรือผมจะเข้าข้างใครได้ครับแต่คุณเป็นสื่อสาธารณะที่รับสัมปทานมาจากรัฐ ต้องบอกว่ารับสัมปทานมาจากรัฐ คุณก็ต้องมีปัญหาแหละครับเพราะว่าคุณสื่อออกไปแล้วครับ สื่อที่ไม่เป็นกลางสื่อเอียงข้างมันมีอยู่แล้วครับ ขบวนการแบบนี้ครับ เวลาเขาให้คุณทำงาน คุณก็ทำแบบนี้ เวลาเขาเข้าไปยุ่งเวลาเขาเตือนไปถึงกสทช.หรือว่าหน่วยงานที่เขามีส่วนเกี่ยวข้องที่ควบคุมคุมคุมประพฤติของพวกคุณนะครับ เขาเตือนมาพวกคุณก็บอกว่าน่ะไม่ให้อิสระเลยนะครับมาก้าวก่ายซื้อนะฮะนี่ไง นิสัยแบบพวกคุณทำนี่ไง นะครับ PPTV อ้างได้เลยนะครับนะฮะผู้รายงานชื่อนะชื่อเล่นชื่อโปเคโปเคครับนะฮะ นะพี่น้อง เข้าไปฟังได้เข้าไปดูได้ครับ นะฮะ มีทั้งคนชมมีทั้งคนติจริงครับ ที่จริงแล้วถ้าคุณเป็นกลางจริงๆนะมันจะไม่มีใครติคุณได้เลยนะฮะ เขาฟังแล้วครับมันทำแม่งทำแม่งยังไงไม่ทราบนะครับต้องบอกว่าไงมันทำแม่งทำแม่งยังไม่ทราบนะผมนั่งฟังอยู่ครับโอ้ยครับนะ มันบ่งบอกในการเอียงข้างไง คุณรายงาน เอียงข้างเดี๋ยวคุณสนธิจะมารายงานคุณพรเทพจะมารายงานอยู่อาจารย์พรเทพจะมารายงานอยู่ตรงนี้นะครับโอ้โหคนวันนี้มาเยอะมากครับ แค่นี้มันไม่เยอะหรอกครับ ต้องใช้คำว่ากลุ่มหนึ่งนะครับกลุ่มหนึ่งที่สนับสนุนนะครับ นะถ้ามาเยอะมากๆนี่มันต้องคนประมาณหกสิบล้านคนนะครับคนค่อนข้างประเทศมันถึงจะเยอะครับ นะคุณต้องปริมาณตัวเลขกะเกณฑ์ตัวเลขให้มันชัดเจนครับเพราะว่าคุณเป็นสื่อหลัก สื่อจะต้องรายงานความเป็นจริงให้พี่น้องไม่ได้สับสนครับ ไม่ได้ความเคลือบแคลงใจว่าการรายงานครั้งนี้น่าจะไปข้างไหนจะเอียงข้างไหนครับ นี่ผมพูดนะในฐานะ ผมก็เป็นรุ่นพี่นะผมเคยทำข่าวมานะครับ ผมเคย รายงานข่าวมาครับเข้าทีวีผมก็เคยรายงานเข้าวิทยุผมก็เคยรายงานครับ คุณไปนั่งตรงนั้นคุณไปจับไมค์ตรงนั้นครับคุณอยู่หน้าสื่อคุณต้องสร้างความเป็นกลางให้กับสังคมให้ได้นะครับไม่ใช่ว่าให้สังคมถามคุณบอกว่าคุณเป็นกลางกี่โมง PPTV นะครับ ผมก็พยายามที่จะไม่แตะสื่อด้วยกันนะครับแต่เห็นแล้วครับ แม่ มันก็รับไม่ได้เหมือนกันครับ ใช่ครับ เป็นการรายงานนะครับ สดอาจจะไม่ได้เตรียมเนื้อเตรียมตัวเท่าไหร่ครับ อย่างน้อยคุณต้องระวังคำพูดครับ รายงานสดนี่ต้องระวังคำพูดมากครับนะเสียงสอดแทรกเสียงกลบเข้ามานะครับ นะมันทำให้สมาธิคุณ หายไปหรือเปล่า ไอ้ส่วนเรื่องนั้นคุณผิดเต็มๆเรื่องคุณไปถามออกมาได้กี่โมงครับมันเหมือนปลุกระดมอ่ะต้องบอกว่าเหมือนปลุกระดมครับ นะไอ้คนเข้ามานะ เขาเรียกว่ามาประท้วง นะฮะ มามาม็อบครับนะคุณบอกว่ามาได้นะ ตอนนี้เก้าโมงครึ่งมาได้ถึงสิบเอ็ดโมงนะครับ นั่นหมายความว่านะคุณให้ข้อมูล ที่นอกเหนือจากความเป็นข่าวนะครับคุณบอกแอดมินตอบไปก็ได้นะครับ ทีมงานคุณมีอยู่แล้วก็ตอบไปก็ได้คุณไม่ต้องมาออกเองก็ได้ครับนะ <coughs> เพราะว่าการเชิญชวนการเหมือนการเรียกร้องให้มาชุมนุมกันนะมันผิดอยู่แล้วครับ ไม่ผิดคุณไม่ออกมาขอโทษหรอก นะฮะ จริงๆครับ ถ้าไม่ผิดคุณไม่มาออกออกมาขอโทษหรอกครับเพราะว่าคุณเห็นกระแส คุณเห็นคอมเมนต์นะที่ คุณพูดไปแล้วมันผิด นะครับ คนดูคนชมอยู่ในช่อง นะครับ เขาติติงมานะครับเขาว่ามา นั่นหมายความว่าคุณผิดเต็มๆนะครับ คุณผิดเต็มๆครับช่อง พี ที วี คุณต้องพิจารณาครับบก.ข่าวนะคุณบอกว่าคุณรายงานมานะคุณภูมิธรรมผมก็หนูก็ไป สัมภาษณ์มาครับมันมันไม่เกี่ยวนะครับ นะถ้าคุณบอกว่าเอออห่อหมกกับคุณภูมิธรรมคุณก็ไม่เป็นกลางอีกนะฮะต้องบอกว่าคุณก็ไม่เป็นกลางอีก คุณต้องเป็นกลางให้ได้ครับในการสื่อสารให้กับพี่น้อง สื่อสารให้กับสังคมคนรับฟังนี่ครับเขาจะตัดสินเองครับไม่ใช่ว่าคุณมาแยกแยะว่าคุณผิดหรือไม่ไม่ผิดครับนะฮะ ตรงนี้ต่างหากล่ะครับที่บ้านเมืองของเรามันเป็นแบบนี้มันสับสนครับ ส่วนเพิ่มเติมครับสนธิลิ้มทองกุลออกมาปานเทพ นะครับออกมานะครับตอนนี้ เราจะได้เห็นว่านะ อ้าง ราชองค์การบรมราชองค์การเกิดขึ้นนะครับมันจะมาอีหลอบเดิมละครับโยนความผิดคนจงรักภักดีให้ให้คนอื่นนะครับผมมองดูครับคอยติดตามครับว่าพวกนี้จะออกมายังไงนะครับว่าเขาจะออกเดินถนนหรือไม่นะครับลงถนนเมื่อไหร่เดี๋ยวเขาจะให้คำตอบนะครับนะเราก็พี่น้องนะเห็นแล้วว่าบ้านเมืองมันเป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่าสื่อแบบนี้ต้องบอกนะสื่อแบบนี้ครับ ปลุกระดมนะครับนะไม่เป็นกลางให้กับสังคมจริงๆครับไม่เป็นที่พึ่งให้กับพี่น้องประชาชนที่เขาต้องการอ่าต้องการความเป็นกลางของสื่อนะครับไม่ใช่ว่าไปยุยงส่งเสริมไม่ว่าจะไป ไปให้ข้อมูลที่เป็นอ่าด้านเดียวนะครับตรงนี้ต่างหากล่ะครับที่สังคมต้องการครับแต่ตอนนี้เราจะเห็นได้ชัดว่าสิ่งที่คุณทำไปนะครับ ผมเอ่ยแล้วครับ พี พี ที วี คุณต้องพิจารณา คนที่รายงานข่าว อ่าคนนี้ครับ ผมไม่ใช่ว่าให้ไปไล่ออกนะนะครับไม่ให้ไป ไปอย่างอื่นนะครับคุณต้องไปอบรมครับ คุณต้องไปชี้แจงให้กับ นะพี่น้อง ได้รับทราบด้วยนะครับว่ารายงานข่าวอย่างนี้เป็นยังไงนะครับบรรณาธิการข่าวมีอยู่แล้วครับนะต้องตักเตือนหน่วยงานของคุณที่ออกมาทำงานหน้านะเขาเรียกว่า หน้างานจริงๆนะครับไม่ใช่ว่าลองผิดลองถูกหรือไม่ก็นะมาทำให้พี่น้องสับสนแบบนี้นะฝากไว้ตรงนี้ครับสำหรับ PPTV ครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ